ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Channel chadbn นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูแมตช์ซากุรางินะครับ เจอกับฝ่ายตรงข้ามที่ไม่มีตัว rebound เลย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นตัวลูคาว่านั่นเอง เขาเอาลูคาว่ามายืน center นะ ส่วนผมใช้ซากุรางิ อันนี้กระโดดกะพลาดนะครับ ผม กระโดดกบไปนะ โอเคตัวผมทำแต้มก็จะเป็นตัวมิซี่เป็นหลักนะ ส่วนผมจะยืน rebound และบล็อกให้เพื่อน โอเคครับ ผมก็นำไปก่อนนะ2แต้ม ด้วยเจ้าตัวแว่นนั่นเอง โอเคครับซากุรางิ สามารถ rebound ได้นะ ฝั่งตรงข้ามเริ่มร้อนแล้วครับ เพราะว่าคะแนนเริ่มห่างนะ อันนี้ขออภัยนะ ผมยังบล็อกไม่ค่อยเก่ง เจ้าซากุรางินี่ดีอย่างนะครับ ก็คือมันสามารถเล่นเป็นตัว บล็อกก็ได้นะครับ rebound ก็ได้เนาะ ไปช่วยเพื่อนบล็อกยังได้เลยนะ เจ้าตัวซากุรางิเนี่ยครับ มันจะวิ่งเร็วมากเลย ผมว่ามันพริ้วอะไปเล่น center ผมว่ามันเก็บบอลไม่ทันนะ อันนี้ผมเห็นคะแนนมันห่างนะ ก็เลยแบบว่า เล่น show off ซะหน่อยนะ ขอ dunk สักทีอะไรอย่างนี้ อันนี้ถ้าเพื่อนปิดดีเราจะเล่นง่ายนะ เราก็จะได้ยืน rebound อย่างเดียวเลย เราไม่ต้องไปช่วยเพื่อนบังนะ เดี๋ยวจะวิ่งมา rebound ไม่ทัน อันนี้ผมพลาดนะ rebound แพ้ลิโคว่า แต่ผมรู้สึกว่าลูคาว่ามัน rebound เก่งกันนะ ผมเคย rebound ไม่ทันหลายทีเหมือนกัน ครับ อันนี้ผมกระโดดที่หลังนะ แต่เห็นไหมว่า ค่า rebound ผมน่าจะเยอะกว่านะ ผมก็เลยได้เป็นส่วนใหญ่ สวยครับพี่แว่น โอเค อันนี้ layup จริงๆผมว่าถ้าจับจังหวะดีๆนี่ผมว่าได้นะ แต่ผม ยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นตัวยัตสุดะอันนี้มากนะครับ ก็เลย จับจังหวะไม่ถูกนะ โอ้โห เดี๋ยวสี่เราก็ ทีมเราค่อนข้างแม่นนะ ชุดเข้าบ่อยมากเลย แต่ชุดไม่เข้าก็ชุดมาเลยนะครับผม rebound ให้ อันนี้ช่วยไปบังหน่อยนะ การบังผมไม่มีผลเลยเมื่อกี้ ตอนนี้นำอยู่5แต้มนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ จริงๆมันบล็อกง่ายมากเลยนะ โอเคครับ ฝั่งเรา รบกวนก็ยังยิงเข้านะ อันนี้ผมพลาดอีกแล้ว โอเคครับคะแนนเริ่มห่างกันไกลแล้วนะ เพราะอีกฝ่ายนี่เขา rebound ไม่ได้นะ แล้วก็ไม่มายืน rebound ด้วยนะครับ น่าจะแย่งกันเล่นนะครับผมว่า จริงๆถ้าเราเล่นกด rank นะ for team ดีกว่านะครับผมว่า ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้แบบที่เห็นนะครับ อันนี้เจอรบกวนรุนแรงเข้าไป นี่ครับ ถ้าผมไปช่วยบล็อกนะ ผมจะวิ่งกลับมา rebound ไม่ทัน ในบางจังหวะดีกว่า อันนี้ผมขอ dunk ละกัน โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะหมดใจเล่นแล้วนะ ผมก็ dunk ไปเลยละกัน โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามก็พยายามทำแต้มสวนคืนนะ แต่ผมว่ายากนะ ที่จะตามขึ้นมาได้นะ เพราะว่ามันมี rebound แบบผมอยู่นั่นเอง ดูเขาว่า ทำไมครับ ส่งบอลกลับหาเพื่อน ส่งไปส่งมา ส่งให้มิสี่3แต้ม ชูตไม่เข้า rebound ได้อีกแล้วครับ โอเคพี่แว่น ยังไม่ได้ออกมาแล้ว ให้มิสี่ชูตโล่งๆเข้าไปแล้วครับผม ยาสุดะเลิกแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว บอกว่าเกมขาดเกิน โอเค ส่งให้ รู้เขาว่า dunk ulti นะครับ กันไม่ไหว โอเค อันนี้ถ่วงเวลาแล้วนะ ของผมก็ dunk ไปเลยละกัน อีกทีนะ ผม rebound จน ulti ผมขึ้น2รอบเลยนะ แล้วก็ยัง rebound ได้อีกละกัน โอเคครับ ก็ dunk ไปเลยละกัน แล้วก็ไม่ได้นะ ในเกมนี้นะครับ ผมก็ rebound ไปได้ 14 ครั้งนะครับ ทำคะแนนได้ 10 แต้ม แล้วก็ assist ไป 6 ครั้งนะครับ ก็เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่มีตัว rebound นั่นเอง ทำให้ผม rebound ได้เยอะขนาดนี้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ